สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเข้าสูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวื้นนี้พวกเขาจะมานำสนเสนอบานจานเนื้อเมืองจอมเผ็ดแขวงล่วงพะบางสุธานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเดอรนั้นเสินท่ทานหับฝังพร้อมกันเลยบานจานเนื้อตั้งอยู่แขมฝังเบืองขว้าข้องแม่น้ำข้อง กงกันข้ามกับตัวเมืองลุ่มพะบางไปทางเต้ซึ่ซงสามารถเข้าเทิ่งมีซ่องทางคือทางเหือและทางนดถ้าลองเหือลงจากตัวเมืองลุ่มพะบางประมาณ5กิโลเมตรก็สามารถไปเท่งบานจันเนื้อตามการบอกเราข้องพ้เท่าูุแกข้องบานจันเนื้อ ่อนที่จะมาเป็นบานจาันเนื้อแต่่กนมีซื้อวาบ้านโผ่ใสงอยพอว่าอิงเสบานจานเนื้อมีต้นโผที่งอยอยู่ผ้าแขมแม่น้ำคลองจึงได้ผ่ากันเอินว่าบานโผ่ใสงอยภายหลังทีบานจานกลางทึกไฟไหมจึงเห็นให้ประสาสุนผ่ากันย้ายมาตั้งอยู่ถังเนื้อคลองห้วยจานจึงผ่ากันเอินซื้อกัน ว่าบานจานเนื้อตั้งเตนั้นมาและภาคส่วนหนึ่งก็ไปตั้งอยู่ถางฝากเตอข้องห้วยจานจึงเอินว่าบานจานเตานับตั้งเตนั้นเป็นต้นมาการปั้นโม้อรอให้ก็ได้ติดผ่านกับการดำรุงชีวิตข้องประสะสชนบานจานเนื้อและได้ซืทอโทษมาเท่งปัจจุบัน แต่ดังเดิมปะชสชนภายเนบานได้ปั้นให้เพื่อจุดประสง่งเอาเสรน้ำและเสะร์ปาแดกเท่านั้นแต่ในปัจจุบันนี้ได้มีการผลิตยางกว้างวางและลากหลยผ,ผ,ผลิตภัณฑ์ซึ่งเรื่มแต่ทุ่ดรอกไม้เพื่อการประดับประดาจนทึ่งดินข้อมุงหลางขาซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นทึกปั้น้วยมือทั้งหมด ขั้นตอนการผลิตแมนเริ่มจากการขุดดินดากแล้วนำมาบดให้เป็นผงและรผสมน้ำแล้วขนหรือคั้นจนมันให้มันจับตัวกันและสามารถนำมาปั้นได้สร้างปั้นได้ประดิษฐ์คิดสร้างแต่ละ ผลิตภัณฑ์โดยการนำเซ้าวิธีการแบบดั้งเดิมการปั้นดินดากให้เป็นหูปรงและประดับประดาโดยการนำเซ้แม่พิมพ์กดลงไปพื้นผิวของผลิตภัณฑ์ดินดากที่ยังเปียกอยู่นั้นด้วยเครื่องมือที่สร้างขึ้นด้วยมือทางหมดเข้าเจ้าได้นำเอาผลิตภัณฑ์ที่ยังบ่ทันสำเร็จรูนั้นมาตากแดด ให้แห้งกรนแล้วนำเข้าไปวางไ้อยูเน่ร้ำเต่าเผายอที่ยูเตอดินอย่างระมัดระวังซึ่งนำเซอร์ภูมิปัญญาข้องเสาบ้านเองในการวัดแทกที่อยู่ข้างในข้องเต่าในระยะเวลาการเผานั้นเมนเซอร์เวลาทั้งหมดประมาณสองเทิ้งซ้ำบั่นจึงสำเร็จขั้นตอน ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาข้องบานจานสามารถพบเห็นได้เหนือทั่วประเทศลาวเส้นอยู่เหนเหือนส่วนลืดอตามหงแหมที่มีซื้อเสียงต่างๆยังมีเครื่องปั้นดินเผาลากล่ายสนิทไว้เห้อทานได้เลือกและยังสามารถผลิตตามสั่งอีกลากลายหลายการจากไหนสร้างหัตถกรรม ปันดินโค้งบานจานเนื้อและยามได้ก็ยินดีต้อนหับบรรดานักทองเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมสมและเลือกซื้อผลิตภระผ่านสัมเ็จหูนำค่าเจ้าใดผ่านไปนั้นทานได้หับฝังแรงท่องเที่ยวบานจานเนื้อเมืองจอมเพ็ดแข้งล่วงพะบาง ข้อขอบเจอข้อมูลจากแผนกทะเล่งข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแคว,วงลวงผะบางในคลิปต่อตไปพวกเขาจะมานำสนเสนอแหล่งท่องเที่ยวแห่งอื่นๆสุทานฝั่งอีกวังวาทานจะติดตามับฝั่งนำกันเนาะข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อนี้อย่าลืมกดซับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อซ้มต่อเด้อทานจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจ้งพวกเฮาเป็นประจำแล้วพบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี